โอ้น้ำ
สารคดีสำรวจโคกชุด พรานป่า นี่ยังก่อน
สวัสดีครับครับผม
พรานป่าหวานจ้อยๆนี่ยัง
สารคามหวานจ่อยจ่อย
ขอรวยจักบาทเนี่ยสิ
<laughs> ขอปาดจังหวัดเนี่ยตัว
บ่แม่นรวยจ้ะ
พอกันอยู่กลางป่าครับวันนี้ครับ ทีมงานสารคามหวานจ้อยจ้อยครับ นี่ ห้างเผิงครับผม กำลังทำคบกัน อยู่ต้นม่วงครับตรงดิ่งเลย ความสูงกับ20 เมตรได้ครับเดี๋ยวไม่เห็นนะครับ ฝ้ากระขึ้น นี่ละเดี๋ยวขึ้นไปเมืองทางห้าง หัวน้ำใหญ่อยู่ครับเป็นเผิงที่เขาเอาไปแล้ว มันนี่มันบ่หนีครับ นี่ห้อยเขาเห็ดอัน ห้อยเขาเห็ด ไฟกองไฟไว้เขาจะจุด แต่ว่าเขาบ่ได้จุด ลักษณะต้นเป็นต้นบักม่วงป่า หัวน้ำกะพอได้อยู่บ่รู้ว่า สิถึง 5-6 โลบ่ มีห้อยขึ้นแล้ว ห้อยเข้าเจ้าขึ้นเคี้ยนี่ ไปน้ำเคี้ยขึ้นไปเลยครับ แต่ว่าทีมงานเขาติดตอกถอยครับ เคี้ยมัน เมื่อย ปีนเคี้ยมันเมื่อย พอสองห้างครับผม อีกห้างหนึ่งอยู่เยื้องๆกัน แต่ว่ามันนี้คำแล้ว ไม่แขกไผ่ว่าแหลมนี่ บ่นะของเขาเนี่ย อีกข้างหนึ่งอยู่ต้นนั่นต้นใดวะแหลม ข้างหนึ่งอยู่ต้นซื้อนั่นอยู่สูงโหดสูงกว่าข้างนี้ เป็นบางไงเลยติ
ไงเลยเดี๋ยวผู้ใดสิขึ้นบ่ ผู้ขึ้นก็ได้บ่มีปัญหาเลย อยากพ่อแต่สาวซิ่งๆน่ะพ่อแต่มือสองโพด มือสองมือสามมานี่พ่อหมู่เขาปาดก่อนแหม รอบสองรอบสาม
ช่วงนี้ว่าเดี๋ยวไปมายักเทียเลย
อยากเปิดบริสุทธิ์จักเที่ย
มิจะไปหาเจ็บเผิงที่เขาตอนไว้
ไปตอนไว้เลยนี่ไม่ได้เจ้าของนี่ตอนไว้
ผ่านบอล ไปธุระ ไป ขอเห็ดครบก่อนครับเดี๋ยวขึ้นไปเมือง
ขอรวยจักบาทเนี่ยว่าสิเพิ่นว่า
มาแล้วครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พานบอล เหมือนเดิม บ่ให้หรอวะเนาะห้อยเขาขึ้นแล้ว
แต่กระเทียมไปคือกัน มันอยู่สูง
ห้อยเขาเอาเลื่อยเลื่อยได้บอล
ออกออกออก ขึ้นไปจังได เยี่ยม
ไต่เคี้ยไปเลยเหรอ
ขึ้นกล้าขึ้นอยู่แต่ว่ามัน
เมื่อ
ให้นะ
มันเมื่อย
มันใส่แห้งข้างขวด
ขึ้นต้องขึ้นซาวเดียวกันวะ นะครับชีวิตพานพึ่งครับ ว่าสิเว่าคำคมเท่ๆน้ำเกาะหลังลำ
ไปจังได มันว่าสิบ่ได้ปีนเคียขึ้นที่ไอ้
นี่แหละครับชีวิตพรานผึ้ง เช้ามาก็เข้าป่า ค่ำมาก็แก้เหล้า นะครับชีวิตพรานผึ้ง <laughs> อีหยังเนี่ย
ดำ ไหวบ่ โอ้น้ำบ่ครับพี่น้อง แล้วกล้องบ่เห็นวะ หาบังหนีบก่อน ครับ น้ำหวานครับ เห็นบ่ ปิดตา มันยังทำให้คนเอาเหรอ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่กันครับ โอ้โหว่าเห็นบ่เด้ เดี๋ยวงาใหม่อีกหน่อยนึง นี่บังหนีบบ่ไอ้ หาบังหนีบบ่พองามงามงาม บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เด้ ไอ้ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่เด้กล้องแหม มันสิเห็นบ่ว่าฮึสิบังไม้แหม มีดกับฟันบ่ได้งาเนี่ย เดี๋ยวหาบังหนีบกล้องดีๆก่อน เห็นอยู่แล้วว่า นี่ครับหัวหน้ามาหวาน ประมาณนั่นล่ะ4 โลกว่า คิดว่า วินสวนแม่เดียว ตั้งแต่ขึ้นเริ่มต้นน่ะ เกสรบ่มีเลยว่ะ
น้ำน้ำไม่ได้
ครับ ตัดน้ำผึ้งกัน ตอนเอาเบิดแล้วบ่ ฮะ เห็นบ่เนาะกล้องนี่เนาะ โอ้น้ำแตก สิตายน้ำควันนี่แหละว่าเห็นหยังเลย ฮะ ดังก็ไม่ยังเลย ดังก็ไม่ยัง แก ฮะ ผมซ่อนแล้ว มันย่อยบังหัวน้ำ มีดเด้อ เอาแล้วครับผม ถอนไว้ครับว่าเอาเบิดครับ น้ำหวานแค่ต้นสดๆ ไอ้ใส แก้วแก้ว เดี๋ยวลงครับไปชมข้างล่างครับผมดูนะ ความสูง โอ้ครับผม ปางปลาอ่างเขาในดงในดอย คือหมกม่วงปลา โอเคครับผม ลงไปชมกันข้างล่าง
ถึงพื้นเรียบร้อยครับ ทีมงาน
ครับผม ลงมาอย่างปลอดภัยครับผม แก้ว โดนเป็นหนึ่งตัว
เตี๋ย
บินสวนไทยแลนด์
เทีย
ไม่ได้สวนอะผมบินต่ำผม
เดี๋ยวตอดบ่
มือไปถือก็ดี บ่เจ็บ
มื้อแลงเอาเมียน
มันถือสัก
ยกกุ้งริมสระน้ำเด้อ
โอ้
น้ำยังดอกแต้เนี่ยเอิ้น <laughs> สีใสอะ
โหดอกดูดอกดูเกสรไม่จะดูเลย
เห็นเหรอ
สุ่มๆ
ดอกแต้พร้อม
ผลงานของเรา
ไอ้ซ้อนสีอันสีพร้อม
สวยๆครับผม
สีแดงสี
แจ๋ว
แจ๋วคัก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 หวานจ้อยจ้อยสารคาม หาดูบุญเขาเลยครับ
เข้าสู่ปฏิบัติการ
วันสงกรานต์นะครับผม
ขั้นตอนการถอนทอยครับหลังจากที่เอาผึ้งแล้ว
ขอรวยจักบาทแน่
ชีวิตพานผึ้งครับ สูงเสียดฟ้า
อยากรวย รวยรวยหลาย
<laughs> ขอคำคมนะหนึ่ง ไม่อย่าง ขอคำคมจากกันนะชีวิตพานผึ้ง
ชีวิตพานเผืองอ่ะ
เออ
คำคมอ่ะ
เออ
ผมบ่มีครับมีแต่คำนมอย่างเดียวพันเผิง
รวยหลาย
<laughs> วงการ
ขอปาดจักบาทเนี่ยโอ้บ่แม่น ขอรวยจักบาทเนี่ย
<laughs> คอนรวยอะ
แต่ความหวาน จ่อยๆ เจอบังผู้ล่ะเข้าไปเบิดสิทธิ์ให้ได้เผิงไอ้ <laughs> ตายหมดคนละ <laughs> เนี่ยบ่เห็นหยังได้ขึ้นไปอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดครบอันใบยุค้าเนี่ย
ชีวิตพานผึ้ง ไม่เคยเบียดเบียนใครครับเรา
สุดยอดเลย
เบียดแต่ต้นไม้
สุดยอดเลยอันครบใบยุค้าเนี่ย
<laughs> กระเพื่อง <laughs> โอ้ยคำคมไม่อย่างนี้ ตัวเทียบ บอกไปทั่ว
มีคำคมอยู่ อยากได้คำคมเจ้
เออ
ผึ้งไม่ใช่ครู อย่าเรียนรู้ด้วยการสืบตอด
จากอียัง
<laughs>
<laughs> อันผู้ใดเฮ็ดอันบันไดขึ้นไว้ผมมาขอได้เด้อครับ
เพิ่งตอดมันบ่เจ็บคือยังเขาถิ่มดอก
เออ
แจ๋ว <laughs> หวานเจี๊ยบ
<laughs>